สวัสดีค่ะ มาเจอกับคุณครูนินะคะ ในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ระดับชั้นม สาม วันนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปค่ะ อยากให้นักเรียนตั้งใจฟังคลิปศึกษาคลิป คลิปไม่ได้ยาวนะคะ ในช่วงท้ายจะมีงานฝากไว้ให้ด้วย อยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะคะ แล้วเราเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของวิชานะคะ ครูได้อธิบายไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้กันเรื่องระบอบการเมืองการปกครองในโลกปัจจุบันค่ะ รูปแบบการเมืองการปกครองในโลกปัจจุบันมีลักษณะการปกครองแบ่งคร่าวๆได้สองแบบค่ะ หนึ่ง ระบอบประชาธิปไตย สอง ระบอบเผด็จการ จำไว้นะคะ มีสองแบบค่ะ ประชาธิปไตยและเผด็จการ ระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยหมายถึงรูปแบบการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจการปกครอง โดยการเลือกตั้งตัวแทนของตนเข้าไปทำหน้าที่ในการกระทำกิจกรรมต่างๆแทนตน และอุดมการณ์ทางการเมืองของประชาธิปไตย จะยอมรับในสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคของประชาชน ระบอบประชาธิปไตยแบ่งได้สองประเภท คือ ประชาธิปไตยแบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และประชาธิปไตยแบบมีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะคะ ระบอบประชาธิปไตยนะคะ แบ่งตามลักษณะของผู้นำนะคะ หรือประมุขได้สองลักษณะค่ะ อันดับแรกค่ะ เราน่าจะคุ้นชินนะคะ แบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ เช่นประเทศไทยค่ะ ประเทศอังกฤษต้นแบบการปกครองประชาธิปไตย แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้ค่ะ แต่ประมุขของแต่ละประเทศอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ อย่างประเทศไทยเนี่ยเราเรียกว่าในหลวงนะคะ หรือพระมหากษัตริย์ อังกฤษเนี่ยก็คือควีนค่ะ หรือพระราชินีอลิซาเบธ ญี่ปุ่นก็ได้แก่องค์จักรพรรดินะคะ อันนี้คือแบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขค่ะ ต่อมาค่ะ แบบมีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ มหาอำนาจของโลกค่ะ สหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็ประเทศที่ ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะคะ อินโดนีเซียค่ะ นะคะ ตรงนี้คือลักษณะที่แบ่งโดยผู้นำนะคะ ต่อมาค่ะ ระบอบเผด็จการ เผด็จการคืออะไร เผด็จการหมายถึงการปกครองที่เน้นอำนาจรัฐเหนือสิทธิเสรีภาพของบุคคลค่ะ ซึ่งต้องอยู่ภายใต้การบริหารโดยบุคคลคนเดียว หรือกลุ่มคนกลุ่มเดียว มีอำนาจในการตัดสินใจที่เด็ดขาด ทำให้ประชาชนต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐ ถ้าฝ่าฝืนต้องถูกลงโทษนะคะ ระบอบเผด็จการนะคะมีสามประเภทค่ะ หนึ่ง เผด็จการทหารค่ะ สอง เผด็จการฟาสซิสต์ สาม เผด็จการคอมมิวนิสต์นะคะ ระบอบเผด็จการนะคะเป็นหลักการปกครองที่เน้นความสำคัญที่รัฐหรือผู้นำ ระบอบเผด็จการทหารเป็นระบอบเผด็จการที่คณะผู้นำฝ่ายทหารจะเป็นผู้ใช้อำนาจมีอำนาจสูงสุดนะคะ ต่อมาค่ะ ระบอบเผด็จการฟาสซิสต์เป็นระบอบเผด็จการที่ผู้นำได้รับการสนับสนุนอาจจะเป็นจากกลุ่มนักธุรกิจมหาอำนาจ หรืออาจจะเป็นกองทัพผู้มีอำนาจก็ได้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าระบอบเผด็จการฟาสซิสต์ค่ะ แล้วต่อมาค่ะ ระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์ค่ะ ระบอบเผด็จการที่พรรคคอมมิวนิสต์เพียงพรรคเดียวค่ะ ได้รับการยอมรับหรือสนับสนุนจากกลุ่มคน อันนี้จะเป็นระบบพรรคคอมมิวนิสต์นะคะ มีอำนาจค่ะ นะคะ สรุปคร่าวๆไปแล้วสำหรับการปกครองระบอบประชาธิปไตยแล้วก็การปกครองระบอบเผด็จการนะคะ งานวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม ทำหน้าไหนบ้างนะคะ ทำหน้า สิบเจ็ด ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของการปกครองทั้งสองแบบ อุ้ย เอาอะไรมาเขียนล่ะคะคุณครู ด้านหน้าค่ะ ก่อนถึงหน้า สิบเจ็ด จะมีเนื้อหาสรุปคร่าวๆ นักเรียนสามารถอ่านทบทวนได้อีกรอบหนึ่งนะคะ และให้ทำหน้า สิบแปด สิบเก้า โดยอ่านโจทย์แล้วเลือกคำตอบที่ถูกที่สุด แล้วถ่ายรูปทั้งสามหน้าลงในอัลบั้มงานของวิชาสังคมศึกษาวันนี้ส่งคุณครู อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อกำกับด้วยทุกหน้า เวลาถ่ายภาพแล้วคุณครูตรวจงานจะได้ไม่ตกหล่นนะคะ อย่าลืมนะ คุณครูรอตรวจงานอย่างตั้งใจ อยากให้นักเรียนตั้งใจทำงานส่งครูด้วย คุณนี้รอตรวจอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาสังคมนะคะ ก็ฝากเรื่องสังคมทั่วๆไปเลย สถานการณ์แบบนี้ถ้านักเรียนออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยหรือสวมแมสด้วย เป็นไปได้พกสเปรย์หรือเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ ถ้านักเรียนอยู่บ้าน บ้านนักเรียนมีคนอยู่ค่อนข้างมาก นักเรียนสามารถสวมแมสได้เลยนะคะ การสวมแมสในสภาพปัจจุบันไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ แล้วอยู่บ้านล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ถ้าฟังคลิปนี้จบอย่าลืมค่ะ กดติดตาม YouTube ช่องครูนิไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปดีๆ คลิปนี้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ คุณครูฝากไว้ค่ะ อยู่บ้านทบทวนบทเรียน ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ตามที่นักเรียนช่วยได้ เจอกันที่โรงเรียนเมื่อสถานการณ์ปกตินะคะ หวังว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งลืมครูนิไปนะคะ ยังจำครูขนิษฐาได้เนาะ คุณครูรอตรวจงานอยู่นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อน บ๊ายบายค่ะ